ครับก็คือลูกล้มอะครับทำประกัน
เออแล้ว
ทำมาเยอะแล้วครับจริงๆแล้วป๊าป๊าแกเป็นคนทำไว้
เพราะว่าลูกเราใช้ชีวิตเสี่ยงมาก่
ใช แล้วก็ป๊าป๊าเป็นคนรอบทำร้าย
เออ
ใช่
ล่าสุดก็ไปสร้างตำนานเนาะ
สร้างตำนาน
แก
แต่ลูกก็ได้พ่อมาเหมือนกัน
<laughs> ได้มาหมดเลยครับล้มเยอะแกซนครับซน
อืม
แสดงว่า DNA ทางนู้นเขาเยอะมาก
ใช่ก็เหมาะมากนะครับใครที่มีลูกหลานนะก็ทำประกันไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆก็คือก็อย่างที่บอกเลยทำตั้งแต่ในครรภ์จนถึง สามารถแบบลงเราก็สามารถทำประกันได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันสุดท้ายได้นะครับผมก็
เออ อ่ะพี่นิวรู้สึกไงบ้างลูกแบบโด่ง
ทำกันได้ อันนี้มีใครไลฟ์ครับไม่มีเนาะโอเค
มี
ได้ไม่เป็นไร
มีคนไลฟ์ไหม
น่าจะมีนะ
มี
อ๋อ
มีแหละ
มีแหละพี่นิว
อ๋อเหรอมีแหละได้
เธอจะทำอะไรเธอจะทำอะไร
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่แบบลูกเราโหโด่งดังเป็นซุปตาระดับประเทศ
เออเออ
ก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ก็รู้สึกว่ามันแบบเป็นเรื่องธรรมชาติที่แบบมีขึ้นมีลงคนเรามันก็มามันก็ไปฮะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น cycle ก็คือแบบอ่ะแต่ว่าลูกเราอาจจะยังเด็กคือลูกเราก็จะแบบอยู่ได้นานหน่อย
เออ
ลูกเราก็แบบเป็นทำตัวดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนพ่อๆกับป๊าๆเขาก็แบบอยู่มานานละ
ได้เจอลูกยังหลังจากลูกล้มเนี่ย
ยังเลยนี่ลูกยังไม่ได้กลับมาเลยยังว่ายน้ำไม่ถึงแกว่ายน้ำอยู่
เดี๋ยวนะลูกไปคนเดียว
ใช่แกว่ายน้ำไป
ตายแล้วตอนนี้ปล่อย
แต่เพื่อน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 แกนั่งเครื่องไง
เออเออ อ๋อแต่แกว่ายน้ำก็เลยถึงช้าหน่อยอ๋อ
เออแกว่ายน้ำมาใช่ถึงช้าหน่อย
เป็นห่วงไหมคะลูกต้องแบบไปเจอผจญภัยเองคนเดียว
จริงๆก็พบปะเพื่อนๆเยอะเลยก็ถือว่าเป็นดีใจเพราะว่าไปงาน character ที่แบบญี่ปุ่นเลยเนาะมันก็เป็นแบบงานแบบ เขารวบรวมงาน character ระดับโลกมาไว้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหงานใหญ่
ค่ะ
เออ
จริงอยากไปร่วมด้วย
ตัวแทนเนาะ แต่
แต่ว่าเขาไม่เอาไป
เพราะมันเป็นงาน character ไง
ใช่มันงาน character ไงแล้วเธอเป็นใครเธอจะไปทำไม
เออ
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 นี่ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยเลยในการไปโชว์ความน่ารักเออ
ใช่ ก็มีสี่หลานๆครับผมก็มีจัมโม่มียัยซังแล้วก็มีเบบีแล้วก็มีอโวเชียนครับ
อ่าลูกเราก็คือเป็นหัวหน้าทีมในการนำ
ลูกเราก็เป็นหัวหน้าแก๊งเสมอแล้วก็
อ่าฮะ
ล้ม ช็อตเด็ดคือล้ม
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่แล้วก็แกมีการโพสท่าใช่ครับเดินผ่านซุ้มแล้วโพสท่า
อ่า
ก่อนไป
ติดตามอยู่ตลอดติดตามอยู่ตลอด
ก่อนไปสอนอะไรเขาไปบ้าง
อะไรนะครับ
ก่อนไปสอนอะไรเขาไปบ้าง
คือเอาจริงๆนะคือยังไม่ทันได้สอนแกก็แบบไปก่อนซะแล้วใช่ แกคือไปทำงานนะไม่ใช่ไป <laughs> ไม่ใช่ไปแบบ
ไปทำงานแล้ว
pass away ไม่ใช่
ไม่เออไปทำงานก่อน
ไปทำงานแล้วใช่
เออแต่เขารู้สึกอย่างพอลูกดังเราก็ดังขึ้นมาอีก
เออเออเออ
ใช่ครับ
พอลูกดังแล้วเราก็ดังขึ้นมา
เออ
โอ้ยก็
อีกกระแสเราก็ดังขึ้นมาอีก
ถ้าเกิดมีกระแสมีอะไรอย่างนี้ก็ดีครับผมก็รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่า คือเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็เหมือนแบบ feel แบบชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบ feel แบบพี่ชมอาบิเกลอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ พอมีลูกแล้วดัง เลิศ
เออ
ก็มีความสุขดีครับผมก็คือได้ออกงานร่วมกันด้วยได้อะไรด้วยคือมันยิ่งสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ล่าสุดก็ไปงาน How Awards กันมาก็ภูมิใจเนาะแกก็ได้รับรางวัลด้วยครับผมก็เป็นไอคอนเนาะไอคอนอะไร
ได้รับรางวัล
global icon ใช่ครับผมก็ได้รับรางวัลมา
เอ อ วันนั้นได้ทั้งครอบครัวเลยนะ
ใช่ครับผมก็เตกับนิวก็เป็นอิน50บุคคลที่แบบมีผลกับนี่ครับ
เออ
อันนี้แล้ว
งานครอบครัวเข้ามาบ่อยไหมคะ
งานครอบครัวจริงๆก็ช่วงนี้ก็มีเข้ามาบ่อยนะครับแต่ว่าจะติดตรงที่คิวของยัยซังแกไม่ว่างอะครับผม <laughs> โอ้ยแกทำงานเยอะมากครับใช่ใช่ใช่งาน
จริงเหรอ
ลูกมีแบ่งให้เราบ้างไหมคะ
อะไรครับ
ลูกมีแบ่งให้เราบ้างไหม
คือลูกแกบอกว่าแกจะฝากแบงค์ไว้ก็เดี๋ยวแกจะยกสมบัติให้พ่อครับ
ได้เปอร์เซ็นต์ไหมได้เปอร์เซ็นต์บ้างไหมพ่อ
ใช่ครับ
ได้เปอร์เซ็นต์บ้างไหม
จริงจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์พวกนี้คือแบบพ่อก็บอกเลยว่าเอ้ยไม่เป็นไรลูกเก็บไว้
เออ อ่าเอาไว้เรียน
เก็บไว้ มาเก็บไว้เดี๋ยวเป็นก้อนเดี๋ยวพ่อเขาเก็บทีเดียว คือกับเอามา
<laughs> รวมยอด
ทีละนิดทีละหน่อยพ่อไม่รู้สึกไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกทำมาเยอะเดี๋ยวเก็บทีเดียว
เออ เออเออเออ
เช็คบิลทีเดียว
แอบมีน้อยใจไหมแบบเฮ้ยลูกมีงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แอบน้อยใจไหมจริงๆไม่ได้รู้สึกคิดไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่าแค่รู้สึกว่าเอ้ย
เออเออเออ
คือมองว่าเป็นเหมือนคนในครอบครัวจริงๆเพราะว่าจริงๆเวลาที่เจอกันหรือคุยกันอะไรเงี้ยคือจะคุยกันตลอดว่าเฮ้ยสนุกไหมไปทำงานวันนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นมันไม่ได้มีคิดถึงแบบผลประโยชน์คิดถึงอะไรกันเท่าไหร่ครับใช่ก็เลยกลายแบบ feel
แต่ดูมันแกเก่งขึ้นเนาะแกดูรู้แบบมีไหวพริบในการตอบคำถาม
ไอ้จริงแกเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วก็แกเป็นคนเจ้ยเจ้าพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาแบบเจอคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดเยอะแล้วนอกจากตอนนี้แบบตื่นเต้นก็จะแบบ
เออ
ล้นล้นอ่า
พูดแบบติดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบโดยปกติแล้วเป็นคนแบบเก่งอยู่แล้วก็หัวไวครับ
เออนึกถึงตัวเองตอนเข้าวงการใหม่ๆไหมครับเห็นลูก
<laughs> ก็จริงๆก็คิดเหมือนกันเนาะอุ้ยแกต้องแบบ ยัยซังแกต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร
คุณชอบคนไทยไปเรื่อย
ฝึกเยอะเหมือนกันนะมันว่ามันมีทักษะใหม่ๆใช่ไหมที่เกิดขึ้นเพราะว่าทำงานไปเรื่อยๆมันก็ต้องแบบเจอนู่นเจอนี่ทำบีฟนู่นบีฟนี่แบบใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำได้ดีใช่ก็ถือว่าแบบเป็นพัฒนาการที่ดีครับผมก็ส่งเรียนตั้งแต่เด็ก
ได้ข่าวสัปดาห์หน้าจะมีงานใหญ่จะมีอะไรในโปรเจกต์ไหมนะ
งานไหนครับ
เออ
เขาจะเปิด line up แล้วไง
จบไป
งานไหนงานชื่ออะไรนะ
เออ
ให้พูดชื่องาน
เออ
โอ้ย
เต็มๆเลยเหรอเอ้ย
อะ
GMMTV
อ๋อมีปล่อยเพลงด้วยครับ
เออ
อ๋อ
ใช่เป็นปล่อยเพลงครอบครัว3คนครับผม
ฮะ
ก็มีนิวมีเตแล้วก็มี
ยาย
สร้างเหรอ
สั่ง
ซัง
ออฟครับอ๋อ
อ่ะ
เอา
ไม่ใช่ซังครับผม เตมีนิวก็มีซัง3คนเป็นเพลงครอบครัวครับร้องกัน3คนใช่ครับ
โอ้ยเลิศ
เออ
เพลงแนวไหนแนวไหน
เติมชื่อเขาบอกเพลงว่าเติมรักอีกนิดใช่ไหมครับใช่เติมรักอีกนิดนี่ไง
เออ
ใช่เป็นเพลงแบบแนวแบบฟังสนุกสนุกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะรู้จังเลยว่าตอนสั่งร้อง
อ๋อมีท่าเต้นด้วย
เออ
ตาเป็น
ใช่
เออตอนสั่งร้องมียังไงในตอนที่ไปอัดมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ต้อง train อะไรซังไหมตอนไปร้องเพลงตอนไปอัดเสียง
โอ้ยซังร้องเก่งมากครับเพราะ
เออ
ซังแกโทนเสียงสูงอยู่แล้ว
เราไปร้องเพลงนี่เขาบอก
ใช่
เออ
ปกติแกร้องแต่แบบนี้แบบนี้แบบ
เออเออ
ใช่ อันนี้มีแบบมีส่วนร่วมในการร้องด้วยครับใช
โอ้ยเลิศ
เออ่ตายละ
เดี๋ยวรอติดตามเขาจะออกวันที่21ครับผมก็มีวันที่19
อ่า
20อะไรไม่รู้โปสเตอร์1โปสเตอร์2ไม่รู้จะออกทำไมเหมือนกัน
เรามีจะไปทัวร์
<laughs> แต่เป็น plan การโปรโมทใช่ใช่
เออเราจะมีไปทัวร์ไหมคะ
เออ
แบบพาแบบไป
อะไรครับ
โชว์แรกเมื่อไหร่คะ
ออกงาน
เออเอาโชว์แรกของครอบครัวเนี่ยเพลง
โชว์แรก
เออ
เนี้ย
น่าจะที่บ้าน
โอ้ย
เปิดฟังเปิดดูกันเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตั้งแต่ว่าเป็นเพลงที่น่ารักครับผมก็ฟังเล่นๆสนุกๆได้
เออ
อ่ะมา
ครับใช่
part พี่นิวบ้างดีกว่าเนาะผลงานพี่นิวดีกว่ามีแบบแฟนๆรอผลงานเออ
ผลงานครับ ผล
ใช่
ซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นิว
งาน ครับตอนนี้ก็ซีรีส์
เออหาอะไร
ขึ้น
เนี่ย
หาอะไรคะ
หาอะไร
ไม่รู้หาซีรีส์อยู่
ไม่
เอาไม่ได้ก็มีซีรีส์เกี่ยวกับทางโมโนด้วยแต่ว่าถ่ายไว้แล้วแต่ยังไม่
เออ
on ครับผม
เออ
เออมีที่ไหนอีก
แล้วก็ มีซีรีส์กับทาง GMM 25 ที่ของทาง GMMTV เป็นผู้จัดขึ้นมาก็ชื่อเรื่องว่าเพื่อนสนิทพิสหาย
วันไหม เออ
Friendship Forever ครับผมก็ on air วันอังคารนี้แหละครับวันนี้เลยนะครับ สองทุ่มครึ่ง ครับผม ทางช่อง GMM 25 ครับ
อืม
อ่ะแล้วปีหน้าล่ะ
ปีหน้าล่ะ
ปีหน้ายังไม่ทันไรครับผมปีนี้ก่อนเลยคือเดี๋ยวต้องถ่าย
เออ พยายามหลบหลีก
พยายามหลอกเลี่ยง
โล
หลบหลบหลีก
มาก
ต้องถ่ายหมาเห่าเครื่องบินครับผม
หลบเลี่ยงปะเนี่ย
อ่า
อ่ะปีหน้ามีไหมอาเจียนปีหน้ามีไหม
ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วจะมีโปรเจกต์แน่นอน
เออ
แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามนะซีรีส์หรือเปล่าเป็น
อ่า
เออ
เต้นหรือเปล่าเป็น
โอ้
ไม่น่า
บอยแบนด์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอออ่ะมาอาทิตย์หน้าเราจะ
ไม่น่า
ไม่ได้เลย
เจอกันหรือเปล่า
เออ
ไอ้นะ
เออ
อาทิตย์หน้าเราจะเจอกันหรือเปล่า
เราต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าเรา
เขาโพสต์รูปแล้ว
ทุกคนลงกันหมดแล้วว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเจอกันที่งาน
โพสต์ลงรูปแล้ว
เออ
ได้
ว้าวไหมอ่ะถ้างั้น spoil ได้ไหมว่าสำหรับปีหน้าที่เราจะได้เห็นผลงานนิวเนี่ยมันจะว้าวแค่ไหน
โอ้ยนึกว่าวันก็ว้าวนะมันก็เป็นเอางี้เป็นอะไรใหม่ๆไม่มีอะไรตรงนั้น
เออ
เออ
ไม่มีอะไรตรงนั้น
อ่ะอะไรใหม่
เออ
เป็นอะไรใหม่ๆที่
เออ
ๆเออ
แบบพอ ทุกคนรู้ปุ๊บอุ้ยโห
โอ้
ดูพี่แจ็คตาใส
ไม่อยากคิดว่านิวทำได้
ยังไงเนี่ยรออยู่
โห
แล้วพี่แจ็คตาใสเลย
นี่แหละโหเลยเดี๋ยววันที่ 25รู้กัน
เออ
พี่แจ็คตาใสเลยพี่
เออ
กลัวอะไรกลัวอะไรอยู่หรือ
บอกว่า
เดี๋ยววันที่
เปล่า
เออ
25นี้รู้กัน
เออ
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 1 ทุ่มไหม6 โมงไหม6 โมงเริ่มงาน
ประมาณนั้นแหละ วง
ดูท่าทางแล้วมันเหมือนกลัวเจอค่าปรับ
เหมือนกลัว spoil เออ
ฮะ
จะดูท่า
โอ้ยไม่รุ่นนี้แล้วก็ไม่ spoil แล้ว
เอา
เออเขาบอกเลยเขาบอกเลยเขาบอกหมดเลย
ก็พูดออกมาสิ ก็พูดออกมาสิ
วันนี้เขาบอกนี่แฟนคลับเขารอฟังอยู่
เอ
เออ
ใช่ไหม 25มีงานอะไรป่ะ
อเออ
มี
อ๋อมี
แล้วต่างประเทศยังต้องไปอีกไหมคะ
อะไรครับ
ต่างประเทศยังมีไป
มีครับนี่ครับเดี๋ยววันที่21นี้ก็จะเดินทางกันไปที่ฟิลิปปินส์ครับผมใช่ก็ไปหาแมนนี่ปาเกียวครับ
เออ ฮะ
งงเลย
ไม่ใช่แมนนี่ปาเกียวไม่ใช่
ยังไง อย่างเดียว
ไม่ใช่ ครับก็ไป fan meet ครับผมเป็นเบลูก้าครับเอ้ยพีเบก้าครับผม
เออ ที่เบก้าสิเออ
ไอเราก็จะบีเบอย่างเดียวใช่พีเบก้าครับ
เอ๊ะ
โอเคขอบคุณครับนิว
โอเค
ไม่ยังไม่อยากไป
เอาอยากมีอะไรอยากเล่าล่ะ
พูดเล่นไม่มีอะไรไปเถอะไปเถอะครับ
อ่ะนั่งคุย
ทำได้ไหม
ก็ฝากงานทางคปภ.ไว้ด้วยครับวันนี้
ได้
เออ
ก็มางานทางคปภ.นะครับผมก็คณะกรรมการกำกับแล้วก็ส่ง
ไม่อยากไป
เออ
ไม่อยากไปไหน
ใช่
ช่วงหลังๆนี้เราก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนอะ
ปีนี้เล่นกีฬาอะไรอ่ะ
พอแล้ว
ปีนี้ปีนี้เล่นบาสเกตบอลนะครับ
ยังไม่อยากไปอ่ะ โอ้ my god
เออ
ได้เหมือนเดิมใช่ทุกปีเล่นมา2 ปีแล้วปีนี้ปีที่3เล่นบาสเกตบอลครับ
เราคิดว่าเราจะลงนานขึ้นไหมพี่นิวปีนี้
คือปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวทำแต้ม
โอ้ คาดหวังเลย
คาดหวังเลย ครับปีที่แล้วเป็นตัวทำแต้มให้อีกทีมหนึ่ง แต่ปีนี้ทำแต้มให้กับทีมตัวเอง
เออฝากความหวังไว้กับนิวได้เลย
ฝากความหวังมาได้เลยคือทุกคนคือต้องปกติเขาต้องมีการบล็อกใช่ไหม 1 ต่อ
เออเออ
1 อย่างงี้
เออเออ
ตอนนี้คือต้องเป็น5 ต่อ 1มาบล็อกนิวแค่คนเดียวอ่ะคิดดูแล้วกัน
เออ
เพราะเราแบบล้ำบึกไง เราล้ำบึก
ว่าเรา
ลำลำบึก
ทำแต้ม
เราล้ำบึก
ใช่
เออ
ทำบึก
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ครับก็ฝากติดตามครับฝากติดตามครับก็วันที่20 ธันวาคมนี้
อ่ะรอชม
รอชมเนาะ
เพลงก่อนเนาะ
เพลงก่อนเพลงวันที่21นี้ครับ
เออ
เออ
แล้ว25นี้เจอโปรเจกต์นะครับผมแล้วก็วันที่22ก็เจอกันที่
อ่า
fan meet ที่ฟิลิปปินส์ครับ
เออ ไป
มาใหม่
ครับ
แตง
โอเคเขา